ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงบ่ายๆหลังจากที่ได้รับวัคซีนมาสี่วันนะคะ ยังสโลสเลอยู่เลย ก็เนี่ยค่ะ วันนี้พี่เพ็ญมีออเดอร์มะพร้าวแกงทั้งหมดสามสิบต้นนะคะ พอดีลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีสั่งมาก็เลยจะจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ ก็สามสิบต้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมลักษณะการแพ็คของพี่เพ็ญก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก่อนที่พี่เพ็ญจะแพ็คลงกล่องนะคะ ถ้าเกิดมะพร้าวมีเอ่อ รากพี่เพ็ญก็จะตัดให้ลูกค้าเลยเห็นไหมนี่คือรากมะพร้าวที่พี่เพ็ญได้ตัดออกเนาะ ลูกค้าไปถึงลูกค้าลูกค้าจะได้ปลูกเลยไงคะเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็วันนี้แพ็คไปทั้งหมด สามสิบต้น อืมแล้วทีนี้มาดูลักษณะการแพ็คของพี่เพ็ญเนี่ยเห็นไหมพี่เพ็ญตัดรากออกหมดเลยค่ะ เป็นมะพร้าวที่พี่เพ็ญเคยลงในเพจของพี่เพ็ญคือ เป็นมะพร้าวที่คุณแม่ได้ปลูกไว้เนาะก็นี่แหละค่ะ มาจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวไปลงกล่องกันเดี๋ยวจะดูว่าเป็นแพ็คยังไงนะ ก็ง่ายๆเลยค่ะแต่ไม่แน่ใจว่ากล่องหนึ่งจะใส่ได้สักกี่ต้น เดี๋ยวลองดู น่าจะได้สิบนะพี่เพ็ญว่า แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะมันต้องใส่สลับกัน ได้สามแล้ว สี่ต้น เขาทนอยู่แล้วมะพร้าวไม่ต้องห่วงค่ะ ห้าต้นละ ได้บ่กล่องละเจ็ด อืม หก ไม่แน่นะคะ ลองดูว่าจะได้สักกี่ต้น แปด ได้แปดต้นละ อืม ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แปด เก้าจะได้ไหมเนาะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวลองปิดกล่องดูนะ น่าจะได้สักแปดลูกอะค่ะ น่าจะได้แปด ไม่น่าจะถึงสิบกล่องหรอกค่ะไอ้สิบลูกหรอกค่ะกล่องหนึ่ง ก็เดี๋ยว อ่าอย่างออเดอร์ตัวนี้นะคะพี่เพนพอพี่เพนตัดรากออกแล้วพี่เพนจะใส่ถุงสวมถุงเนาะ สวมถุงเสร็จพี่เพนก็อย่างอย่างพี่เพนจะมีพวกเมล็ดพันธุ์อะไรเล็กๆน้อยๆพี่เพนก็แบ่งปันนะคะอันนี้ฟักทองพันธุ์ดีนะคะเนี้ย พันธุ์ดีในในเนี้ยจะมีตั้งสามสี่สายพันธุ์ในเนี้ยค่ะสามารถต่อพันธุ์ได้ด้วยพี่เพนก็จะแถมให้ลูกค้าอันนี้ก็ได้ประมาณสิบหลุมได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเสาวรสเนี่ยค่ะไปแกะเอาเองเลยเสาวรสมีสองสี แล้วลูกค้าอยากได้แมงลักแมงลักบ้านนะกลิ่นหอมๆเนี่ยค่ะ ไปถึงโรยได้เป็นพันๆต้นเลยนี่คือคือของแถมของพี่เพนพี่เพนจะมีของแถมให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมะพร้าวแกงก็ทักพี่เพนมาได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะก็สวัสดีจ้า